วันนี้นะครับ จะมาขุดปูนากันนะครับ วันนี้นะครับจะได้หรือเปล่านะครับ ลงมือครับ วันนี้มีลูกสาวคนสวยนะครับ ถ่ายรูปให้ นะฮะ เราจะได้ปูไหม ขุดนะครับ ใครเคยบ้างครับขุดกับปู ใครไม่เคยมาลองดูนะครับ ว่า จะ เหนื่อยขนาดไหน คุ้มค่า กับการขุดหรือไม่นะครับ ลึกจริงๆครับ ปูนาบานะครับ
มืดมากเลย
ใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงโพงมันแล้วครับ
ดูลึกจัง
ถึงโพงแล้วถึงโพงแล้ว ถึงโพงแล้วใกล้แล้วครับ ดูครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลุดแล้วครับขา อ๊บโอ้โห ปูตัวเมียอย่างดีครับ แต่มันเต็มท้องแน่นอนครับตัวนี้เออ นะครับถ่าย สุดยอดครับโอเคครับสวัสดีครับ